การสอนสมาธิ ประจำ วันพุธอ่ะก็โมทนาทานบารมีก่อนนะ ตั้งใจโมทนาทานบารมีที่ได้ทำทานบารมีทั้งหลาย ทานศีลภาวนา ให้พร้อมประชุมลงพร้อมกันณบัดนี้ มีทานมีศีลมีภาวนาให้สามอย่างพร้อมกัน นะมันจะเป็นแห่ง เหตุแห่งบุญกุศลให้เรา เมื่อโมทนาทานบารมีแล้วโมทนาทานแล้วก็มา อาราธนาศีลให้เรามีศีล เออ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควังตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย บัดนี้ท่านก็มีทานมีศีล เข้าสู่องค์ภาวนา มุ่งตรงไปที่ความคิดและจิตใจของตัวเอง การภาวนาก็คือการอบรม ความคิดภายในจิตใจของเราโดยอุบายวิธีต่างๆจะเข้าไปอบรมความคิด ที่ต้องอบรมความคิดว่า เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะไปรู้ความจริง ความจริงแห่งการเกิดการตายความจริงแห่งการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี่ มันนั่งเฉยๆอยู่มันนั่งคิดๆมันนั่งไม่ไม่ถึงหรอก ต้องอบรม อบรมจิตก่อน จึงจะถึงความจริงเหล่านั้นได้ เพราะเราต้องตกอยู่ในโลกสมมุติ อันมีสมมุติบัญญัติ สมมุติบัญญัตินี่แม้กระทั่งเป็นโลกสมมุติ โลกสมมุติบัญญัติโลกสมมุตินะ สิ่งที่มันห่อหุ้มอยู่ทั้งหมดมันก็เป็นสมมุติหมดโลกสมมุติ ภาษาก็เป็นสมมุติบัญญัติภาษา ทุกอย่างเป็นโลกสมมุติเป็นมายาสมมุติหมด เพียงแต่เรามองไม่เห็นมัน เหมือนคนที่กำลังตกอยู่ในความฝัน ย่อมไม่เข้าใจ ในความฝันนั้นว่ามันเป็นความฝัน แต่ก็ดำเนินอยู่ในความฝันนั้น มันจะดีจะร้ายอะไรฝันนั้นก็พาไป ฝันดีก็พาไปดีใจ ฝันไม่ดีก็พาไปเสียใจ ก็เป็นไปเหมือนตกอยู่ในมิติแห่งความคิดความฝัน ถ้าการเราไม่อบรมจิตแล้ว มันก็ออกจากสมมุติบัญญัติไม่ได้ เราถูกสมมุติเนี่ยมันครอบงำ ความคิดอันเป็นสมมุติบัญญัติมันครอบงำอยู่ ถ้าเรายังไม่พ้นอำนาจแห่งความคิดอันเป็นสมมุติบัญญัตินี่ เราก็ไม่เห็นความจริง ไม่เจอความจริงมันก็ไม่เจอจิต การภาวนาก็เป็นการ อบรมความคิดภายในจิตใจของเรา สู้กับความคิด นะ สู้กับความคิด โดยอุบายวิธีต่างๆ ให้จิตรู้ไปอยู่กับคำภาวนา ไปอยู่ให้เครื่องรู้แก่มัน แทนความคิด นี่เป็นวิธีง่ายที่สุดในการอบรมจิต คือให้เครื่องรู้กับมัน อย่าให้มันอยู่เฉยๆ ถ้าอยู่เฉยๆมันจะเอา มันจะอยู่กับความคิด เราจะพากมันไม่ออก พอพากมันไม่ออกจากความคิด เราไม่เห็นความเดิมแท้ของมัน ว่าตอนที่มันไม่มีความคิดเนี่ย อาการจิตมันเป็นยังไง เพราะเราไม่เคยเห็น เราเคยเห็นแต่ความคิดทั้งนั้น ไม่เคยเห็นเนื้อแท้จริงๆของจิต ต้องภาวนาอย่างเดียว ถึงจะ มีโอกาสได้เจอ เรียกว่าจิตรู้นะ ต้องภาวนาอย่างเดียว ถึงจะมีโอกาสได้เจอจิตรู้ ถ้าไม่ภาวนาแล้วมันก็ไม่มีอุบายอะไรจิตมันก็ นั่งคิดไปยิ่งคิดไปใหญ่เลย ทีนี้ไปตกล่อง ความคิดอีกหลงยึดมั่นถือมั่นคิดเป็นจริงเป็นจังในความคิดนั้น เห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นเทวดาอะไร ทีนี้ก็ไป หลงเชื่อ หลงยึด หลงแต่งหลงปรุง พากันหลงความคิดเข้าไปอีกมิติอื่น ซ้อนเข้าไปอีกจากความคิดอันเป็นสมมุติบัญญัติเดิมเนี่ย มันยังหลงไม่พอมันยังไปหลงความคิดอื่นอีก ทีนี้พอมันหลงเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็ยิ่งห่างไกลความจริงของจิตเดิมแท้ ยิ่งมันต้องภาวนาอย่างเดียว องค์ภาวนาก็เริ่มตั้งแต่ ให้เครื่องรู้แก่จิตให้เครื่องระลึกแก่สติ ที่เรียกเริ่มต้นนั้นที่ว่าวิตกวิจารเช่นลมหายใจเข้าหายใจออก ทำอยู่จนกระทั่งมันเป็นเนื้อเดียวกัน ได้วิตกได้วิจารเป็นเนื้อเดียวกัน จิตกับเครื่องรู้เป็นหนึ่งเดียวกันไม่พรากจากกัน พอจิตกับเครื่องรู้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่พรากจากกันแล้ว มันก็จะเพื่อเริ่มพากตัวออกจากความคิด วิตกวิจารแล้วก็ปิติ อาการปิตินั้นเป็นอาการที่จิตมันเบาลง จิตตกภวังคจิตเบื้องต้น เกิดอาการปิติ ความ ซาบซ่านปรากฏขึ้น บางคนก็ขนลุก บางคนก็ตัวโยก สัมผัสได้ถึงอาการปิติ เพียงแต่ว่า เราปล่อยมันไปไม่เป็นไร ถ้าไปฝืนปิติแล้วมันก็จะ ปิติไม่สงบ ทำให้เรา ก้าวไม่พ้น พอปิติแล้วมีอาการปิติ ปิติเริ่มสงบลงแล้ว จิตก็จะพบกับความสุข ซึ่งเป็นอาการของสมาธิไปตามนี้ ถ้าภาวนาแล้วก็เป็นแบบนี้กันหมดทุกคน พอปิติมันคลายตัวลง สงบลงแล้วมันก็เกิดความสุข เมื่อความสุขคลายตัวสงบลงแล้ว จิตก็ตกภวังค์อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ภวังค์ที่ตกครั้งนี้จะใหญ่ เรียกว่าภวังค์ลึก ภวังค์นี้ถ้าเผื่อว่าเราฝึกไม่ดีแล้ว ตกไปแล้วก็ มันจะจอดำ คือมืด แต่บางครั้งได้สมาธิแล้วแต่จอยังดำอยู่มืดไปเฉยๆ ร่างกายตัวตนไม่ปรากฏ ลมหายใจไม่ปรากฏ ความคิดไม่ปรากฏ รู้อยู่แต่มืดมืดเฉยๆ รู้ยังไม่ชัด เพราะว่ากำลังสติ มันยังไม่มีแรง ต้องภาวนาอีกให้จิตมัน สว่างขึ้น เพราะว่าเข้าสู่ฌานแบบนี้ได้แล้วมันสว่าง สว่างแล้วมันก็สัมผัสจิตเดิมแท้ได้ คราวนี้อาการรู้ชัดๆไม่มืด อาการรู้ชัดแต่ไม่มีอะไรให้มันรู้ มีแต่ความว่างอย่างเดียว ทีนี้เห็นชัดเลย รู้ชัด รู้เด่นชัดแต่ไม่มีอะไรให้มันรู้ ยิ่งเห็นยิ่งว่างมันก็รู้ว่างอย่างนั้น แค่นี้เราต้องภาวนาไปให้ถึงความจริงของมัน พอถึงความจริงแล้วมันก็รู้ความจริงหมด เพราะไอ้พลังงานจิตนี่แหละเป็นตัวพาเราไปเกิดชาติแล้วชาติเล่าก็เพราะจิตนี่เอง จิตเป็นตัวสร้าง จิตเป็นตัวกำหนด จะเป็นอะไรอะไรก็อยู่ที่จิตปรุงแต่งนี่เองทั้งสิ้น การเวียนเกิดเวียนตาย ก็อยู่ที่จิตนี่เอง รู้พับเดียวดีเดียวทั้งสามโลกเลยก็เห็นแต่จิตนี่แหละ จิตเนี่ยหลงยึดมั่นถือมั่นคิดเป็นจริงเป็นจัง มันก็จะเป็นการปรุงแต่งจิตเป็นไปตามนั้น แต่เราเข้าใจแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะหลุดพ้นจากอำนาจความคิด ที่จิตมันมีได้ แต่มันรู้ความจริงเท่านั้น รู้ความจริงว่าตก จิตมันติดกับ ติดกับความคิด ถึงต้องมาภาวนามันให้มันรู้เรื่องต่อไป ถึงตรงนี้แล้วจะเดินต่อไปในรูปของอรูปฌาน จิตก็เดินไปในความสว่าง มีกำลังสติประคองไว้ พร้อมแล้วก็ถอดซ้ำอีกมันก็ละเอียดลงไปอีก ละเอียดเหมือนตอนถอดมาครั้งแรกแต่ละเอียดลงไปอีก ผู้ปฏิบัติจะเดินไปทางอรูปฌาน มันก็ทำไปได้เรื่อยๆไปสู่ความละเอียดกว่าได้ไปเรื่อยๆสู่ความละเอียดกว่าบริสุทธิ์กว่าจนกระทั่งถึงจุดที่มันบริสุทธิ์ที่สุด หมดความแตกต่างระหว่างจิตของเราและแสง ของจักรวาลเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่มีความแตกต่างกัน เมื่อถึงตรงนี้แล้ว อวิชชาต่างๆกิเลสต่างๆที่อยู่ในจิตนั้น มันก็หายไปอย่างไม่มีเหตุผลอะไรต้องอธิบาย หายไปเองโดยไม่มีเหตุมีผลอะไรทั้งนั้น เป็นการบรรลุธรรมด้วยการที่ทำจิตบริสุทธิ์ ด้วยการที่เดินไปสู่ความบริสุทธิ์ของจิต สู่ความสะอาดบริสุทธิ์ของจิตจนในที่สุดจิตบริสุทธิ์ที่สุด สว่างที่สุดใสที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด หมดความแตกต่างระหว่างความบริสุทธิ์ภายนอกและภายใน กลายเป็นการบรรลุสำเร็จ จิตด้วยลักษณะนี้เรียกว่าเจโตวิมุตติ ซึ่งไม่จำเป็นต้องรู้ธรรมเห็นธรรมอะไร รู้แต่เรื่อง ความสะอาดของจิตอย่างเดียว เดินหน้าไปสู่ความละเอียด ความสะอาดของจิต ทุกครั้งที่ทำก็เดินหน้าไปเรื่อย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  ส่วนเมื่อถึงภาวะที่จิตมีอาการ เข้าสู่ความว่างของจิตได้แล้วเจอจิตเดิมแท้จิตผู้รู้ แต่จิตไม่อาจเดินไปในอรูปฌานได้ ไม่อาจเดินไปสู่ความละเอียดกว่าสว่างกว่าบริสุทธิ์กว่าได้เรื่อยๆไม่สามารถเดินหน้าไปได้ จิตก็จำเป็นจะต้องถอนออกมาสู่สภาวธรรมตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น เรียกว่าการใช้วิปัสสนา เป็นการหลุดพ้นด้วยปัญญาและเหตุผล ดูแจ้งแทงตลอด ทีนี้วิปัสสนาที่แท้จริงนั้น เป็นวิปัสสนาที่ เป็นวิปัสสนาที่ อยู่เหนืออำนาจ การน้อมนึกถึงจะเป็นวิปัสสนาจริง ถ้ายังมีอำนาจในการน้อมนึกได้แล้ว ก็ยังไม่ใช่วิปัสสนาจริง เพียงแต่พอจะน้อมนำไม่เกิดปมจิตปมธรรมได้ แต่วิปัสสนาที่แท้จริง ที่เป็นความรู้แจ้งแทงตลอดรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว มันเกิดขณะที่ จิตไม่สามารถจะน้อมนึกอะไรได้ เป็นอาการผุดรู้ขึ้นภายในจิต ที่เดินอยู่ในความว่าง เรียกว่ารู้เอง อันนั้นเป็นวิปัสสนาของจริง ที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วอาการนี้จะรู้แจ้งแทงตลอด รู้แจ้งประจักษ์แจ้งเห็นจริง แต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็จำเป็นต้องอาศัยสมมุติบัญญัติโลก น้อมนำไปสู่การพิจารณาสภาวะธรรม ด้วยการสร้างปัญญา ให้เกิดขึ้น เห็นความจริงของโลกต่างๆ ตั้งแต่การเกิดแก่เจ็บตาย เห็นความจริงว่ามันเป็นยังไง ไม่ปฏิเสธความจริง ยอมรับความจริง นี่ถึงไปทางนี้ อันนี้ก็พอได้ภูมิจิตภูมิธรรมเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ใช่วิปัสสนา ที่ไร้ ความ นึกคิดจริงๆ วิปัสสนาที่แท้จริงนั้น มันเกิดขึ้นขณะที่จิตหมดการน้อมนึก เป็นอาการผุดรู้เอง เป็นธรรมะขั้นลึกซึ้ง เรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอด รู้แจ้งเห็นจริงในธรรม มันจะเกิดขึ้น กับจิตของเรา ในภาวะที่เรา ไม่สามารถจะน้อมนึกอะไรได้ เพียงแต่ทรงตัว อยู่ในสมาธิ จากนั้นแล้วมันจะรู้เอง นี่วิปัสสนาจริงๆเลยนะ จะมีอาการอย่างนั้น แต่วิปัสสนาที่ ต้องอาศัยการน้อมนึก มันก็ตกแต่งให้ไปทิศทาง เพื่อให้รู้ความจริงของการเกิดแก่เจ็บตาย ยอมรับสภาพความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นกับโลกนี้ จนในที่สุด จิตก็จะเกิดปัญญาเท่าทันความจริงเหล่านั้นได้ กำหนดจิต ให้เป็นสมาธิ เดินอยู่ในความว่างและช่องว่างของใจมากที่สุด เท่าที่ใจจะเดินไปถึงได้ ตั้งมั่นไว้ ว่าถ้ามันจะเป็นเจโตวิมุตติ มันก็เดินไปสู่ความสว่างของจิต ส่วนมันจะเป็นปัญญาวิมุตติ ก็มาให้เกิดปัญญาความรู้ความเห็นอาการผุดรู้ขึ้น ในสภาวะที่มัน ไร้ความคิด ไร้การน้อมนึก ถึงจะเป็นธรรมะจริง จะรู้ขาดดีเดียวเลย ถ้าเป็นอาการรู้อย่างนี้ กำหนดจิต ให้เป็นสมาธิ